ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน 10,000 บาทกับแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 1.65% ต่อปีนะครับแคมเปญนี้เป็นแคมเปญส่งท้ายปีนะครับเดือนธันวาคม 2568 นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปี 69 อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นั้นเดี๋ยวเรามาชมกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย
รายละเอียดแคมเปญนะครับเงินฝากเก็บออมทรัพย์เก็บออมนะครับก็คือเปิดบัญชีได้ตั้งแต่ 7 พฤษภาคม 2567 จนถึง 30 ธันวาคม 2568 เปิดบัญชีขั้นต่ำ 500 บาท เงินฝากอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ 0.3 ถึง 1.65% ต่อปี ลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน 200,000 บาทนะครับจะได้รับเงินฝากเท่ากับ 1.65% ต่อปีทั้งจำนวนนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเงินฝากคงเหลือมากกว่า 200,000 บาทจะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารได้ด้วย การจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยปีละ 2 ครั้งนะครับ เงื่อนไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาไม่จำกัด อายุของผู้เปิดบัญชียกเว้นคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญไม่สามารถเปิดบัญชีได้นะครับยกเว้นพนักงานสัญญาจ้างลูกค้าจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นการเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้นไม่มีการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับเปิดบัญชีฝากขั้นต่ำ500 บาทขึ้นไปเปิดบัญชีเงินฝาก1รายต่อ1บัญชีเท่านั้นแล้วก็ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วมสามารถทำรายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้นะครับสามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่น การรับเงินรางวัลหรือรับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ธอส.ได้ สามารถหักบัญชีเงินฝากเพื่อรับชำระสาธารณูปโภคนะครับชำระเงินกู้และไม่สามารถที่จะโอนเงินเพื่อฝากเงินบัญชี เงินฝากประจำสะสมทรัพย์ได้นะครับเปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 ธันวาคม 2568 หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินสำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีเงื่อนไขการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์เงื่อนไขอื่นรับบัตร ATM ฟรีและได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้น
คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น 10,000 บาท ดอกเบี้ยนะครับ 1.65% จำนวนวัน 365 วัน ดอกเบี้ยได้รับ 165 บาท รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ สรุปอัตราดอกเบี้ยเงินต้น 10,000 บาท ดอกเบี้ย 165 บาทนะครับ เป็น 10,165 บาท รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย อัตราดอกเบี้ยนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ อัตราดอกเบี้ยยังไม่เกิน 20,000 บาท ยังไม่ถูกหักภาษีจ่าย รับดอกเบี้ยเต็มๆ เน้นๆ ก่อนจากกันใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เราจะกลับมาพบกับการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์นะครับ ได้ใหม่ในคลิปต่อๆไปห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะ
ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป
บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับอสังหาในหน้าเรื่องราวดีๆข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ